ครับผมก็ขอสวัสดีครับผมก็ขอกราบนมัสการหลวงตานมัสการหลวงตาหลวงพ่อพระคุณเจ้าทุกรูปด้วยครับผมสวัสดีคุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณน้าคุณอาคุณลุงแล้วก็คุณพี่ทุกท่านด้วยเมื่อคืนขอบคุณครับผมขอบคุณท่านที่ใจบุญมากๆครับผมที่ช่วยเพชรพนาไปคู่หนึ่ง แล้วก็รับไม้ดอกชั้นเดียวไปด้วยขอบพระคุณท่านมากๆครับผมขอบพระคุณมากครับผม ก็เมื่อวานได้ค่าข้าววันนี้มาหาว่าคือ ก็อย่าว่าทุเรศก็แล้วกันนะคือยังไงล่ะ เดี๋ยวมาพูดเรื่องกระเช้ากันก่อนนะ อันนี้จะเป็นซัปโปโรนะซัปโปโร อันนี้จะเป็นสีขาวที่ปรุงขึ้นมาใหม่นะ อันนี้จะบานมาจะเป็นดอกซ้อนนะ ดอกซ้อนที่สวย แล้วก็นานๆไปจะออกมีขอบสีชมพูด้วย ตัวนี้จะเป็นบัวชมพูนะครับผม อันนี้จะเป็นระฆังทองนะระฆังทองออกดอกเวลาออกดอกเต็มต้นจะสวยมากนะระฆังทอง ตัวนี้ผมไม่รู้ชื่อจริงๆนะ ตัวนี้เป็นไม้ที่พี่สาวส่งกิ่งพันธุ์มาให้นานแล้วนะ เมื่อ2-3 ปีที่แล้วส่งมาให้ผมก็ได้เสียบไปบ้าง อันนี้ไม้ที่ได้รับกิ่งพันธุ์มาเสียบก็เลยไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะ ก็ไม่ได้เข้าไปถามพี่ก็ไม่กล้าถามหรอกเนาะ ก็พอดี หาตังค์ไปซื้อวัว <coughs> ขอโทษครับผม เอาตรงๆนะครับผมหาตังค์ไปซื้อวัว วันนี้พ่อผมแก่อายุมากแล้วนะ แก70 กว่าปีแล้ว76 ปีแล้ว แกก็ยังไปปั่นจักรยานยังไม่กลับบ้านมาเลย ไปหาเก็บของเก่าน่ะ เก็บขวดข้างข้างถนนนะ แกออกไปทุกเช้า ก็กลัวแกจะเป็นอันตรายเพราะรถเยอะเพราะแกแก่มากแล้ว แกหลงหลงลืมลืมนะ แกลืมลืม ลืมลืมด้วย แกมีความฝันอยากได้วัวมานานมากแล้วก็ผมไม่เคยทำให้แกสมหวังเลย ก็แกแก่มากแล้วก็อยากให้แกสมหวังวัวตัวหนึ่งก็ไม่แพงหรอกนะลูกวัวตัวหนึ่งที่พอจะเลี้ยงได้นะ พอจะเลี้ยงได้นั่นแหละก็อยู่ที่8,000 บาทนั่นแหละ แต่ตอนนี้ผมก็มีมาเหลือ1,000 กว่าบาทนั่นแหละ ก็ค่อยหาไปเรื่อยนะแต่ว่าก็เอาชมมาแลกเปลี่ยนนะก็ อันนี้ก็ ไม้สมบูรณ์นะสมบูรณ์ก็ไม่ขี้เหร่หรอกนะ ถ้าถามว่าอยากขายไหมก็อยากขายนั่นแหละนะถึงพูดแบบนี้นะก็อยากขายถึงพูดแบบนี้ก็ชุดนี้มันมี5 ต้น ผมก็อยากได้แพงนะผมอยากได้650 บาท5 ต้นนี้650 บาทราคารวมส่ง ก็ไม้มีคุณภาพนะไม่ใช่ไม้ขี้เหร่หรอกครับผมก็กิ่งโอเคใช้ได้นั่นแหละนะ ก็อยากมาให้พ่อแกสมหวังเพราะบ้านเราไม่มีวัว <laughs> แกอยากได้มานานมากแล้วแต่เราไม่มีปัญญาที่จะซื้อครับผมก็เรามาพูดคุยให้ ไอ้พอคือเอาจะมาแลกเปลี่ยนนั่นแหละเอาตรงๆนะเอาไม้ตอนนี้มาแลกเปลี่ยนแต่มันก็ยังไม่ถึงราคาวัวที่จะซื้อได้แต่ก็ ค่อยๆเก็บไปวันละ100ได้วันละ200-300ที่เป็นค่าเก็บนะเป็นเงินเก็บมันก็คงไม่นานนะ ถ้าเก็บวันละ200เดือนหนึ่งก็ได้6,000นะถ้าได้เก็บวันละ200ถ้ามีมันก็คงไม่ใช้เวลานานหรอกนะประมาณนั้นแหละ ก็คงจะได้แน่นอนก็ขอบคุณนะครับผมที่เข้ามาเยี่ยมชมขอบคุณมากๆขอบคุณและก็ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ